สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้มแซ่บ
วันนี้ทำต้มแซ่บเนื้อนะคะ เครื่องในเนื้อให้คุณแม่ทานนะคะ เป็นครั้งแรกที่ทำ แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า
อืม
มีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะคะ
อร่อย
แต่เรามีพริกแยกนะคะ
เติมพริกหน่อย เติมพริกหน่อย
แม่เติมตามใจชอบเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็4 โมงกว่า ขอโทษขออภัยนะคะ มาขอเปิดดูตู้เย็นหน่อยนะคะ เพราะว่า โบวี่ทำน้ำจิ้มแจ่ว ไม่อยากจะพูดเลยเรื่องน้ำจิ้มแจ่ว
ทำไมเอาไปเทก็ไม่รู้
ครั้งแรกอะทำเต็มถ้วย แต่มันเค็มปีก็เลยเอาไปทิ้ง ครั้งที่สองทำแล้วมันไม่มีน้ำเลยอะมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรมีแต่ผงพริกกับผงข้าวคั่วมันไม่มีน้ำเลย ก็เอาไปทิ้งอีก ครั้งที่สามได้แค่นี้แล้วค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เปรี้ยวปรี๊ดเหมือนกันครั้งที่สาม
อืม
ทำไม่เป็นน่ะ มันเป็นของ
เออแจ่วต้องทำไงเนาะ
ที่เราคน ไปกินแต่ร้านส้มตำแล้วมันอร่อยเราทำไม่อร่อยอ่ะ
เนี่ยอร่อย
เปรี้ยวไหม
เบี้ย
ก็พริกถุงนึงเหลือแค่นี้เททิ้งหมดเลย
พอแล้ว
เพราะว่าทำแล้วมันไม่อร่อยแล้ว
อันนี้อร่อย ต้มแซ่บอร่อยเติมพริกอร่อยเลย
เค็มหนูก็ไม่ชอบ ไม่กินเค็มอยู่แล้วอะ
อืมอร่อยเลยอะ
มาทานด้วยกันนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เนี่ยมีแค่นี้เองค่ะ คุณแม่ก็เติมพริกเข้าไปนะคะ
รสชาติอร่อยเลยแหละ
ยายไปหายายมา ยายก็เลยบอกว่า ต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ก็เลยทำแบบยาย
อืม
แต่มันยังไม่นิ่มดีนะคะ เพราะว่าเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้ว แต่ว่าก็แบบกระทะไฟฟ้าก็ยังว่าแหละ
นิ่มได้เรื่อย
มัน ไม่ได้เป็นเตาถ่านหรือเตาแก๊สนะคะ
ๆไม่ว่าพรุ่งนี้อร่อย
แต่วันหลังเราจะ ไปทำมาตุ๋นนะ ไปซื้อมาทำตุ๋นแบบเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะที่มีเอ็นเนื้อเอ็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
แต่เราซื้อไม่เป็นเพราะว่า มัน ไม่รู้แบบไหนไงคะ แต่ทีเนี้ยรู้แล้ว มาทานด้วยกันนะคะ
อร่อยมากเลยอะ
กินเลยค่ะ ของคุณแม่วันนี้ก็อันนี้นะคะข้าวเที่ยง แต่ว่าก็กิน4 โมงกว่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เมนูวันนี้ก็ เห็นคนเขาทำกินเราก็อยากทำบ้าง แต่มีสตอด้วย แล้วก็มี คั่ว ฟักทองก็ยังมีอยู่นะคะ
แต่ตอนนี้ราคาถูก
นี่ค่ะ เสียดายทำอันนี้ไม่อร่อย ยังมีอะไรนั่นอยู่เลยที่ช้อน จะไม่ไหวก็เอาออกนะ
อืม กินไม่ยาก
เอาที่กินได้ไส้ไม่อยากเพิ่งกินนะคะไส้มันรู้สึกว่ามันจะแบบ มันยังไม่ดีพอไส้อ่ะ ต้องตุ๋นไปเรื่อยๆ
อืมสตออร่อยสตอข้าวจริงๆอืมชอบมากเลยสตอรสชาติอย่างเงี้ย
ทานเลยค่ะ
จะชอบถ้าสตอรสชาติอย่างเงี้ย ฟักทอง อืม
อันนี้เขาเรียกว่าปอดมันหรือเปล่า
น่าจะ มีหลายอย่างเนอะ
ค่ะ ไปที่ร้านประจำที่ ตลาดเสรีไทยเขาไม่มีแล้วมันหมดนะคะแล้วก็เลยมาซื้อที่ตลาดบางกะปิเขาก็จะเก็บร้านพอดี
เหรอ
อืม
อืม ฟักทอง อร่อยมาก
มาทานด้วยกันค่ะ
เครื่องปรุงเยอะมาก
ดับคาว
ขิงอ่อนตะไคร้ ใบเลื่อย
กลัวมันจะคาวนะคะก็เลยแบบว่าใส่เยอะเลย
ไม่มีความคาวเลย
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่าเพราะว่าก่อนทำก็ขยำเกลือล้างเกลือแบบโอ้โห
ความคาวอ่ะไม่มีมีแต่ความเหนียว
<laughs>
คือมันยังไม่เละ ชอบเละๆมากกว่าเวลากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรืออะไรเงี้ย
อันนั้นก็ตุ๋นอันนี้ของเรามันแซ่บ
อืม
คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะขอปิดคลิปนี้ไปก่อนนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ